ผมชื่อโก้ครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่า ที่เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับความรักของผม มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและก็เป็นชั่ววูบที่ผมลั่นไป จะเป็นอย่างไรนั้นลองฟังเลยนะครับ ผมเองนั้นชื่อโก้ครับ ผม ก็ค่อนข้างมีฐานะอยู่พอสมควรอยู่บ้าง ผมทำงานอยู่ในกรุงเทพ แต่บ้านเกิดผมนั้นอยู่ที่เมืองเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวและไปทำงานในสถานที่ต่างๆได้ไปสนุกได้ไป enjoy กับเพื่อนๆแล้วก็ไปกับแฟน ซึ่งในครั้งนี้แฟนของผมกลับเกิดอุบัติเหตุต้องรีบกลับไปบ้านของเธอ ทำให้ผมที่วางแผนจะเที่ยวเอาไว้ เลยต้องไปคนเดียว ซึ่งจังหวัดที่ผมจะไปนั้นมันคือจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจัดว่าเป็นเมืองรองที่น่าเที่ยวอยู่พอสมควร ผมก็ไม่รอช้า จัดแจงของไปส่งแฟนให้ไปขึ้นรถบขส.ไปถึงบ้าน ส่วนผมเองนั้นก็ขึ้นบขส.ไปอุบลราชธานีเหมือนกัน เราต่างคนต่างแยกย้ายกันไปที่เที่ยวส่วนเธอก็กลับบ้านไปเคลียร์ปัญหากันที่บ้าน พอไม่นาน ผมก็ถึงที่หมายของผมซึ่งก็คือจังหวัดอุบลราชธานี ผมไม่รอช้าผมก็จ้างรถ ที่มันเป็นรถจ้างรายวันเพื่อที่จะขับรถด้วยตัวเอง ผมก็จ้างรถอันแบบนั้นไป แล้วก็ขับเที่ยวภายในเมือง รอบๆนอกเมือง จนกระทั่งมาถึงช่วงพักกลางวัน ผมก็ได้แวะไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเขารีวิวกันเอาไว้ว่ามันเป็นร้านอาหารที่น่ากินแล้วก็อร่อยมากด้วย ผมไม่รอช้าผมก็สั่งเมนูตามที่เขาโฆษณากัน แล้วก็ได้อย่างที่หวัง อาหารที่มานั้น อร่อยมาก และที่สำคัญบรรยากาศของร้านอาหารนี้ก็ช่างดีเสียเหลือเกิน แถมแขกในร้านก็เยอะอยู่มากพอสมควร ผมก็ได้ยินข้าวเสร็จ สั่งให้มาเก็บเงิน แล้วผมก็ต้องไปปิ๊งกับสิ่งสิ่งหนึ่งเข้า สิ่งสิ่งนั้น นั่นคือ ผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอสวยมาก ผ่องมาก หน้าเรียวยาวผิวขาวคิ้วเข้มๆ หน้าตาสะสวย ใส่เสื้อสายเดี่ยว แล้วก็กางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้นนั้นสีขาวทำให้เห็นผิวขาวๆของเธอ เป็นสีเดียวกับกางเกงเลยก็ว่าได้ เธอเป็นลูกค้าเหมือนกัน ผม ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง ก็นั่งมองเธอไปเรื่อยๆ แต่เหมือนเธอนั้นจะรู้ตัว ก็มองมาที่ผม แล้วก็ยิ้มยิ้ม เหมือนกับแกมเขินๆให้กับผมด้วย ซึ่งผมก็ตกใจสิครับ แหม ถ้ามาแบบนี้ มันก็คงจะมีใจกันให้กันบ้างแหละ ผมไม่รอช้า ได้จังหวะตอนที่เธอลุกไปห้องน้ำ ผมก็เดินตาม แล้วก็ไปรอหน้าห้องน้ำ จนกระทั่งเธอออกมา และเธอก็หันมามอง เห็นกับผมพอดี เธอก็ทำท่าตกใจ แล้วก็หัวเราะ ผมก็เดินเข้าไป เพื่อที่จะขอเบอร์เธอ แล้วก็ได้ครับ ได้ทั้งเบอร์ได้ทั้งไลน์ ในช่วงเวลานั้น ผมและเธอก็ได้คุยกัน ได้คุยกันไปเรื่อยๆ และในวันถัดมา เราสองคนก็เลยคุยกันว่า ไหนๆเราก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันแล้ว เราไปเที่ยวทริปเดียวกันเลยดีกว่า ซึ่งเธอเองนั้นก็มาคนเดียวเหมือนกับผม แหม มันช่างบังเอิญจริงๆ ผมก็คุยกับเธอระหว่างที่ไปเที่ยว ปรากฏว่าเธอบอกว่าที่เธอมาคนเดียวนั้น เพราะเธอเพิ่งเลิกกับแฟน แล้วเธอก็เหงา เธอกลัวเครียด จึงตัดสินใจมาเที่ยวที่นี่ ซึ่งมันก็จะสงบสงบหน่อย ทำให้เธอได้ผ่อนคลาย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา คุยกันไปเรื่อยๆ ระหว่างทาง ก็เที่ยวด้วยกันมาตลอด ถ่ายรูปด้วยกัน มีล็อกคอกันบ้าง แหม ยังกับสนิทกันยังไงอย่างนั้นมาหลายปีแน่ ผมกับเธอก็เที่ยวด้วยกันไปเรื่อยๆ ไปตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ จนกระทั่งตามร้านค้าบางร้าน ก็บอกว่าแหม แฟนคู่นี้ดูข้าวใหม่ปลามันกันจังเลยนะ กะมีลูกกันที่นี่เลยหรือเปล่า มาฮันนีมูนกันหรอ ทำให้ผมและเธอถึงกับหน้าแดง เขินไปตามๆกัน จนกระทั่ง หลังจากนั้นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งที่เราอยู่บนรถ เธอก็เอ่ยปากถามผมว่า ผมมีแฟนแล้วหรือยัง ผมก็ตอบแบบตรงๆว่า ผมน่ะมีแฟนแล้ว เธอก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็เงียบๆไป เธอก็ถามว่า ถ้างั้นเรามาแอบคบกันดูไหม เผื่อว่าเธอจะตรงสเปคมากกว่าแฟนคนเก่าของผม ผมก็ตกใจ พร้อมกับอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเหมือนกัน สุดท้ายเราเลยตัดสินใจว่าเราจะลองคุยกันดู ซึ่งในช่วงนั้นเราก็ไปเที่ยวด้วยกันอย่างสนุกสนาน มีความสนิทสนมกันมากขึ้น จนถึงคืนก่อนที่เราจะแยกกันกลับบ้าน ในคืนนั้น เธอบอกว่า เธอเหงา เธอกลัว อยากให้ผมไปนอนที่ห้องของเธอด้วย ซึ่งแหม ตามหลักแล้ว ผู้ชายก็อยากจะไปที่ห้องผู้หญิงอยู่แล้ว ผมตบปากรับคำทันที จนเธอต้องพูดว่า แหม ไม่ปฏิเสธ ไม่วางมาดหน่อยหรอ ตบปากรับคำทันที ผมก็หัวเราะ และผมก็ไปหาเธอทันที ผมยกข้าวของทั้งหมด เช็คเอาท์ แล้วก็ไปอยู่ที่ห้องเธอเลย ในคืนนั้น เราก็คุยกัน หยอกล้อกันเล่นกัน จนกระทั่งประมาณสี่ทุ่ม ผมและเธอ ด้วยความที่มีแอลกอฮอล์อยู่บ้าง จากเบียร์ที่เราไปซื้อที่เซเว่นกันมา รวมถึงผมก็แอบไปซื้อถุงยางมาด้วย ทำให้เราสองคนนั้นเกินเลยกันไป มีความสัมพันธ์ความสุขด้วยกัน ผมเด็ดดอกไม้ให้เธอ เธอก็เด็ดดอกไม้ของตัวเองให้ผมดูด้วย ซึ่งในคืนนั้นเรามีความสุขกันมาก จนกระทั่งเช้า ผมและเธอก็เดินจูงมือกัน ซึ่งเธอก็มีอาการเขินๆหน่อย แต่ขอบอกเลยครับว่า สัดส่วนของเธอนั้นช่างดีเหลือเกิน ทำให้ผมไม่หยุดความคิดที่อยากจะมีความสัมพันธ์ความสนุกความสุขกับเธออีกเลย และแล้วจนกระทั่งเช้าวันนั้นเราก็ต่างคนต่างเคลียร์ของเพื่อที่จะกลับบ้าน ซึ่งในตอนนั้นเธอก็บอกว่าเธอเองน่ะอยู่ในกรุงเทพเหมือนกับเรา แล้วเธอก็มีคอนโดเป็นของส่วนตัวอยู่ด้วย ถ้าวันไหนมาได้ก็อยากให้มานอนที่คอนโดของเราด้วยนะ ผมก็ตกใจ พร้อมกับดีใจ จึงตัดสินใจบอกไปว่า เดี๋ยวไว้ผมจะหาวิธีมานอนกับเธอด้วยละกัน ซึ่งในช่วงนั้นแฟนผมก็ยังไม่กลับ เพราะต้องกลับไปเคลียร์งานที่บ้าน เป็นเดือนๆ ผมก็ไม่รอช้า ไปนอนกับเธอทุกคืน แล้วเราทั้งสองคนก็มีความสุขร่วมกันทุกคืน มันช่างเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจเหลือเกิน แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็ยังคงตัดสินใจที่จะยังคบกับแฟนเก่า และเธอก็ยังคงมองว่าไม่เป็นไร เธอรอได้ และเธอก็มักจะนัดผมไปเที่ยวด้วยกัน ไปแอบมีอะไรด้วยกันมีความสุขด้วยกันอยู่บ่อยๆครั้ง ทำให้เธอและผมมีความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมกำลังคบซ้อนอยู่ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเป็นแบบนี้ไปนานๆ จนกระทั่งในช่วงวันหนึ่ง ผมตัดสินใจบอกกับแฟนของผมว่า ผมมีคนใหม่แล้วนะ เธอโอเคหรือเปล่า ที่จะให้เราคบกันสามคน ซึ่งแฟนเก่าของผมนั้น ก็ยังคงยืนยันว่ารักผมมาก จึงตัดสินใจคุยกันร่วมกันสามคน และก็คุยกัน สุดท้ายแล้ว เราทั้งสามคนก็มาอยู่ด้วยกัน ทำให้ผมณตอนนี้มีความสุขมากๆ มีแฟนถึงสองคน แล้วก็อยู่ด้วยกัน ไม่ได้มีปัญหาร่วมกันเลย แม้แต่ครั้งเดียว เวลาเรามีความสุข เราก็มักจะมีความสุขร่วมกันทั้งสามคน เพื่อไม่ให้น้อยหน้ากัน สุดท้าย ในช่วงหลังผ่านมาได้สามปี ผมและเธอทั้งสองคนต่างก็มีลูกด้วยกัน ซึ่งเธอที่เป็นแฟนคนแรกของผมนั้น ก็มีลูกหนึ่งคน ส่วนคนที่สองก็มีลูกอีกหนึ่งคนเช่นกัน ซึ่งก็ให้มาเป็นพี่น้อง ต่างมารดา และก็มีชีวิตที่มีความสุขร่วมกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ